ครับกับ Minecraft สำหรับ Minecraft 1.5.2 นะครับ นี่ผมได้ลง mod Too Many Items ไว้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาทัวร์เกาะนี่ครับ แล้วก็พาทัวร์บ้านผมด้วย เราจะมาเริ่มที่บ้านกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งผมได้ลง mod ปืนไว้อย่างนี้ นึงนะ แล้วเราก็มายืนตรงนี้ครับยืนณจุดนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเซิร์ฟนี้ โอเค นี่ก็คือตัวบ้านนะครับ นี่ก็คือนาฬิกา ตอนนี้ ก็เช้านะ นี่ครับ เห็นว่ามันจะติดให้กด shift เปิด เฮ้ยไม่ใช่ ให้กด shift แล้วก็ ไม่ต้องกด shift แล้วก็กดปุ่ม แล้วก็กด W กับ Space Bar พร้อมกันมันจะขึ้นมาโอเค ฮะบ้านผมก็อย่างนี้ตามที่เห็น เดี๋ยวพาชมเกาะกันนะ ซึ่ง เกาะ ก็จะเป็นเกาะมัสลูมวัวเห็ดที่รู้จักกันอยู่แล้ว นะ ก็อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาพูดอะไรเกี่ยวกับมิสเตอร์ วัวเห็ดนิดนึงนะ เอาดาบ ชาม อยู่ไหนครับ ถ้ามันนานแล้วมันต้องปรับเกมโหมดแล้วหาชามเลย ชามอยู่ไหนวะครับ ชามอยู่ไหนครับ ชาม อ๋ออยู่นี่ โอเค เสร็จแล้วก็ แค่นี้แหละ ถ้าเกิดเราข้ามมันเอ้ยเดี๋ยว
มาถังเล็กอ่ะ
ถ้าเกิดเราฆ่ามัน จะเป็นยังไงบางคนไม่สงสัย นะ ว่าเอ้ยฆ่ามันแล้วจะได้อะไร บางคนก็มันจะได้เห็ดจริงๆเลยไม่ใช่ มันจะได้เนื้ออย่างที่วัวธรรมดาดอกเนี่ยแล้วก็เราเผามัน โอ้ ก็ได้เนื้อย่างกลับไปนี่เหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาชาม ไปคลิกขวาที่ตัวมันล่ะ ปึ๊บ ได้สุเผ็ดโอ้โหเจ๋งกันเลยนะ ในไบโอมนี้ก็เพิ่มมาใหม่ตั้งแต่เวอร์ชัน 1.5.1 กับ 1.5.2 นะฮะ เดี๋ยวเปิดเซิร์ฟเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง seed ให้ข้างล่างนะครับก็ต้องพิมพ์ว่าอะไรมั่งนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลา ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ